สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปวิดีโอการสอนนะครับในรายวิชา การออกแบบและพัฒนาเว็บนะครับ วันนี้นะครับผมจะพูดถึงเรื่อง การสร้างและเชื่อม ฐานข้อมูลด้วย Dreamweaver ซี เอส หก นะครับ ใน อี พี ที่หนึ่งนะครับ ขั้นที่หนึ่งนะครับให้เรา เข้าไปที่ฐานข้อมูลนะครับ โดยพิมพ์คำว่า localhost นะครับ ลงไปใน ยู อาร์ แอล นะครับ นี่นะครับ localhost นะครับ เสร็จแล้วก็ enter ครับ ฐานข้อมูลที่ผมใช้ก็คือ AppServ นะครับ เวอร์ชัน แปดจุดหกจุดศูนย์ นะครับ ก็เป็นฐานข้อมูลจำลองนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เราคลิก ที่คำว่า นี่ครับ พี เอช พี admin นะครับ คลิกเลยครับ ต่อไปนะครับ ระบบจะให้ใส่ username password นะครับ ตามที่เรา ตั้งไว้ตอนที่ติดตั้งโปรแกรมครั้งแรกนะครับ ก็ใส่ลงไปนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะมาสร้างฐานข้อมูลนะครับ ขั้นแรกนะครับ ให้เราคลิกไปที่ Database ครับ เสร็จแล้ว ช่องเขียน Database นี้คือการพิมพ์ชื่อฐานข้อมูลลงไปนะครับ ผมตั้ง Database ชื่อ User แล้วกันนะครับ ช่องต่อไปนะครับ ต่อไปนะครับ Collation นะครับ ให้เลือกเป็น ยู ที เอฟ แปด General ซี ไอ นะครับ เพื่อให้ ฐานข้อมูล support ภาษาไทยนะครับ ยู ที เอฟ แปด ตัวนี้นะครับ General ซี ไอ นะครับ เสร็จแล้ว เลือกนะครับ เสร็จแล้วกดเขตได้เลยครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะสร้างตารางในฐานข้อมูลที่ชื่อว่า user นะครับ ให้เราพิมพ์ชื่อตารางลงไปครับ ผมพิมพ์เป็น User เหมือนเดิมแล้วกันนะครับ แล้วก็ number of field คือ ในฐานข้อมูลนี้เราจะมีข้อมูลทั้งหมดกี่ field นะครับ ผมตั้งไว้สักสี่ field แล้วกันนะครับ เสร็จแล้วกด go ได้เลยครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เราตั้งชื่อ ฐานข้อมูลในแต่ละ field นะครับของตารางเรานะครับ field ที่หนึ่งผมตั้งเป็น ไอ ดี นะครับ เพื่อใส่รหัส พนักงานนะครับ type คือประเภทของชนิดข้อมูลนะครับ หลักๆที่ใช้ก็จะมี int กับ varchar int หมายถึง คือข้อมูลที่เป็นตัวเลขอย่างเดียวนะครับ ส่วน varchar ใส่ได้ทั้งตัวอักษรและตัวเลขนะครับ ไอ ดี นี่เป็นตัวเลขนะครับ ผมก็ตั้งให้เป็น int แล้วกันนะครับ แล้วก็ length value ก็คือขนาดของ ตัวอักษรให้มีเท่าไหร่นะครับ เอาใส่ ห้าสิบ แล้วกันนะครับ ต่อไปนะครับ index นะครับ ให้ตั้งเป็น primary key นะครับ primary key หมายถึงอะไรครับ primary key ก็หมายถึงคีย์หลักนะครับ ที่ไม่สามารถซ้ำกันได้นะครับ เพราะว่ารหัสของ พนักงานเนี่ย จะไม่มีซ้ำอยู่แล้วนะครับ เราเลยต้องตั้งให้เป็น primary key นะครับ เลือก ที่ index เลือก primary key นะครับ เสร็จแล้วกด go ครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมจะตั้งให้เป็น รหัสให้เป็น auto นะครับ โดยไม่ต้องพิมพ์นะครับ มันจะรันเองหนึ่งอัตโนมัติเลยนะครับ ให้เราติ๊กที่ เอ ไอ นะครับ ชื่อเต็มก็คือ Auto Recruitment นะครับติ๊กเลยครับ เพื่อให้เป็น Auto นะครับ ต่อไปนะครับ field ที่สองผมตั้งชื่อเป็น name นะครับ เพื่อให้ใส่ชื่อของพนักงานลงไป นะครับ เลือกเป็น วาชาแล้วกันนะครับ ก็คือใส่ได้ทั้งตัวอักษรและตัวเลขนะครับ หนึ่งร้อย ต่อไปเป็น อีเมลนะครับตั้งให้เป็นอีเมลนะครับ วาชาเหมือนกันนะครับ ห้าสิบ สุดท้ายเป็น phone นะครับ P H O N E นะครับ ตั้งให้เป็นวาชาเหมือนกันนะครับ เสร็จแล้วก็กด go ได้เลยครับ อ่ากด save นะครับขออภัยนะครับ กด save อ๋อ มันจะแจ้งว่า ยังไม่ใส่ขนาดของตัวอักษรของ phone นะครับ แล้วก็ใส่ลงไปครับ ห้าสิบ save ครับ อ่า ตอนนี้เราก็จะได้ ตารางเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยประกอบไปด้วยสี่ field นะครับ field ไอ ดี เป็น primary key นะครับ name email phone นะครับ คราวนี้เรามาแทรกข้อมูลเข้าไปในตารางนะครับทำยังไง ให้เราเลือกไปที่ insert นะครับ เมนู insert นี้นะครับ คลิกครับ เสร็จแล้วก็ ไอ ดี นี้ไม่ต้องใส่นะครับ เพราะเราตั้งเป็น auto มันจะรันเองอัตโนมัตินะครับใส่ชื่อลงไปนะครับ สมชาย ดีนะครับ แล้วก็อีเมลนะครับ Phone นะครับ ต่อไปก็สมหญิงนะครับ เมื่อกรอกข้อมูลเสร็จแล้วนะครับ เราสามารถกด go ได้เลยครับ อ่า เมื่อ go แล้วลองไปดูที่ browse ดูครับ อ่า ก็จะมี อ่า ignore all นะครับ ก็จะมีดู ก็จะมีรายชื่อของพนักงานนะครับ เข้ามาอยู่ในตารางในตาราง user เราแล้วนะครับเนี่ยนะครับสองคนนะครับ ถ้าเราจะเพิ่มเข้าไปอีกล่ะทำยังไงครับ ก็ไปที่ insert เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็สามารถเพิ่มได้เรื่อยๆนะครับ พิมพ์ให้ครบสามช่องแล้วก็กด go ได้เลยนะครับเพื่อเป็นการประหยัดเวลาผมจะไม่เพิ่มนะครับ เอาแค่สองคนพอนะครับ จบนะครับ ขั้นตอนการสร้างฐานข้อมูลและการแทรกข้อมูลเข้าไปในตารางนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะมาดูวิธีการ connect ฐานข้อมูลกับเข้ากับ Dreamweaver นะครับ ขั้นแรกนะครับ ให้เราเปิด Dreamweaver ขึ้นมาครับ อ่า เมื่อเปิดขึ้นมาแล้วนะครับ ขั้นที่หนึ่งให้เราไปที่ Site นะครับ เลือก New Site ครับ ต่อไปนะครับ ระบบจะให้เราตั้งชื่อไซต์ของเรานะครับ เราก็ตั้งเป็นเอาเป็น test แล้วกันนะครับ test หนึ่งสองนะครับ อ่า คลิกถ้ามันมีลูกกากบาทแสดงว่าไซต์นี้เคยมีการสร้างมาแล้วนะครับ มันจะไม่อนุญาตให้สร้างซ้ำนะครับ งั้นผมตั้งเป็น test หนึ่งหนึ่งสองแล้วกันนะครับ อ่า ถ้าไม่มีกากบาทแสดงว่าถูกสามารถใช้ได้นะครับ ต่อไปนะครับ อ่า ตอนนี้ผมตั้งค่า test site นะครับ site name นะครับ เป็น test หนึ่งหนึ่งนะครับ ต่อไปนะครับ local site folder นะครับ ให้เราไปที่ browse นะครับ for folder นะครับ เพื่อเลือกที่อยู่ของโฟลเดอร์นะครับ ที่อยู่ของโฟลเดอร์นะครับ ถ้าเราใช้ AppServ นะครับ ให้เราเลือกสร้างในโฟลเดอร์นี้นะครับ AppServ World Wide Web นะครับ แล้วก็สร้างโฟลเดอร์นะครับ ขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วตั้งชื่อให้ตรงกับ site name นะครับ site name เราเป็นอะไรครับ เป็น test หนึ่งหนึ่งสอง ก็ตั้งเป็นโฟลเดอร์เป็น test หนึ่งหนึ่งสอง นะครับ เสร็จแล้วกดดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ ใน test แล้วก็เลือก select ครับ อ่า ถ้า path โฟลเดอร์ถูกต้องนะครับ ก็ต้องเป็นแบบนี้นะครับ AppServ World Wide Web นะครับ แล้วก็ test หนึ่งหนึ่งสอง นะครับ สำคัญมากนะครับ site name ต้องสอดคล้องกับชื่อโฟลเดอร์นะครับ ไม่งั้นมันจะ connect ไม่ได้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เราคลิกไปที่ฟังก์ชัน server นะครับ เสร็จแล้วกดบวกครับ add new server นะครับ ต่อไปนะครับ server name นะครับ ให้ตั้งเป็น test ได้เลยครับ test นะครับ connect using นะครับ เปลี่ยนจาก เอฟ ที พี นะครับ ให้เป็น local network นะครับ server site folder นะครับ ก็คือที่อยู่ของโฟลเดอร์ไซต์เราอยู่ไหนครับ ให้เลือกที่ browse เลยครับ แล้วเลือกอยู่ใน test หนึ่งหนึ่งสอง แล้วก็กด select เลยครับ อ่า ต่อไปครับ web ยู อาร์ แอล นะครับ ให้พิมพ์ localhost ลงไปครับ Slash ตามด้วยชื่อไซต์ที่เราสร้างครับก็คือ test หนึ่งหนึ่งสอง นะครับ เสร็จแล้วกด save ครับ ต่อไปนะครับให้เราติ๊กรีโมทออกครับ แล้วติ๊ก testing ครับ เสร็จแล้วกด save ครับ เมื่อ connect site เสร็จแล้วนะครับ ทางขวานะครับก็จะมี โฟลเดอร์ site เรา ขึ้นมานะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับให้เราคลิกขวาที่ site ครับ เลือก new file นะครับ ตั้งชื่อไฟล์นะครับหน้าหลักก็เป็น index นะครับ index underscore dot php นะครับ enter ครับ เสร็จแล้วดับเบิลคลิกเปิดไฟล์ขึ้นมาครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เราเลือก ฟังก์ชัน Database ขึ้นมานะครับ นี่นะครับ Database กรณีที่ ไม่มีขึ้นมานะครับให้เราไป เลือกที่ Windows แล้วติ๊ก Database ขึ้นมานะครับมันก็จะมีฟังก์ชัน Database โผล่ขึ้นมานะครับ นะฮะนี่นะครับ Windows Database นะครับ ติ๊กขึ้นมานะครับ อพอมีฟังก์ชัน Database ขึ้นมาแล้วนะครับทำการ Connect Database เลยครับ ไปที่ Database แล้วกด บวกครับ เลือก MySQL Connection นะครับ เสร็จแล้วนะครับก็จะมีหน้า Connection ขึ้นมานะครับ Connection Name นะครับให้ตั้งเป็น dbcon นะครับ MySQL Server นะครับให้ตั้งเป็น localhost นะครับ Username นะครับใส่ root นะครับตามที่เรา ติดตั้งโปรแกรมไว้นะครับ Password ก็ ใส่ลงไปนะครับ ตามที่เราติดตั้งโปรแกรม AppServ ไว้ครั้งแรกนะครับเสร็จแล้วช่อง Database ครับ กด Select ครับ เลือก Database ที่เราสร้างนะครับ Database ที่เราสร้างก็คือชื่ออะไรครับ User ใช่ไหมครับคลิก User ครับ กดโอเค คลิก Testing ครับ สำเร็จแล้วกดโอเคครับ เมื่อ Connect เสร็จแล้วก็จะมีก้อนทองทองนะครับชื่อ dbcon ขึ้นมานะครับ เราก็กดบวกนะครับเพื่อตรวจสอบดูว่ามัน Connect ถูกต้องหรือเปล่านะครับแล้วก็บวกที่ Table ครับ ก็จะเห็นตาราง ฐานข้อมูลที่ User นะครับเข้ามาแล้วใน Dream เรานะครับกดบวกที่ User ดูครับถ้ามีรายละเอียด field ที่เราสร้างไว้นะครับ ไอ ดี Name Phone ครบแสดงว่า Connect ถูกต้องแล้วนะครับแต่กรณีที่มี เป็นขึ้นว่า none แสดงว่าผิดพลาดนะครับต้องทำการ Connect ใหม่นะครับ โอเคครับ ผมก็ขอจบ อี พี ที่หนึ่งไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ